มาลูก
ตัดสินกินเงิน
เฮ้ย
ตัดสินไม่สืบสวนทวนพยาน
มาแล้ว เฮ้ย
ตัดสินกินเงิน
เฮ้ย
อะไรเสียงอะไร
ดีดีดี
ไม่รู้ไหมยังอ่ะ
ตัดสินไม่สืบสวนทวนพยาน
ดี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 
ตัดสินกินเงิน ตัดสินไม่สืบสวนทวนพยาน เราไม่ยอม
เฮ้ย พูดอะไรเนี่ยหรือมันก็โดนตัดหัวหรอก
ตัดหัวก็อีกคนจะได้ตีหัวไม่ถูก
เฮ้ยมันเป็นพยานให้ลูกกูนะ
อ่า
มั่นใจวะเนี่ย
นั่นใจโอ้น้องจะฆ่ามาสักคนไม่ตายก็ติดคุก
เฮ้ย ต้องรอดสิ
อ่ะหลอก
พระองค์ท่านรับสั่งมา เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว จะกระทืบเท้าไหมเนี่ย
อะไร
จะกระทืบเท้าทำไม
เขาเรียกว่าตวาดป่าหิมพานต์กันประมาท
ขอเดชะพระองค์ยังไงก็ไม่มีพยานเพราะเก้าของฉันเนี่ยก็จะ
มาหรือยัง
มาแล้วพะยะค่ะ
อืม
ถวายพระโขมพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย มันไม่ใช่หรือเปล่าวะ เฮ้ยกูจำมึงได้แต่เรามีจับคนร้าย
รับดิเจ้า
อย่านะเว้ย
เฮ้ยอะไร
ถ้าเกิดใครทำกิริยาไม่น่าไว้วางใจได้แล้วก็เราจะถือว่าบุคคลผู้นั้นจะพยายามฆ่าพยานปิดปาก
เฮ้ย มึงมีความผิดติดตัวอยู่
มีความผิดอะไรพระเจ้าค่ะ
อ้าวก็มึงเนี่ยสมรู้ร่วมคิดในการฆ่าคนตายกับไอ้แผนและที่สำคัญเลยหนีการจับกุมของเจ้าหน้าที่
หนีการจับกุมของเจ้าหน้าที่
เออ
สมรู้ร่วมคิดฆ่าคนตาย
ถูก
ถ้างั้นกระหม่อมฉันขอจับตัวเองไปติดคุกสามเดือน
เอ้ย ไอ้บ้ามันไม่ได้ บ้านเมืองมีขื่อมีแปรมีกฎหมาย
นี่คือมีแปลตรงไหน
มึงทำผิดต้องขึ้นขึ้นศาล เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกูมาคุยด้วย
ศาลรับเงิน
กูยังไม่ มันก็มึงไม่เล่ามึงไงล่ะ
ผมจะฟ้องศาลโลก ศาลนี้ไม่มีความยุติธรรม รับเงิน
นี่ค่ารถกู เฮ้ย มึงอะ หนีการจับกุมเจ้าหน้าที่ต้องขึ้นศาลให้ตุลาการตัดสินคดีความ
ไม่ได้ หม่อมฉันไม่ยอมให้ใครมาตัดสินคดีความของหม่อมฉันเราพระเจ้าค่ะเพราะว่าถ้าเกิดคนอื่นมาตัดสินคดีความของหม่อมฉันเดี๋ยวคนอื่นก็กินเงินเรา
เฮ้ย มึงว่าใครอ่ะ
ใครเป็นคนตัดสินคดีของไอ้แผน
เอ้า จะมีใครนอกจากกูพระเจ้าเสือไทยตัดสินเอง
ก็พระองค์อะไรกินเงิน
ปากดีนักลือมึงมาทำไม
หม่อมฉันเป็นพยานให้กับนายแผนพระเจ้าค่ะ
อ๋อนี่พยานของไอ้แผน
ใช่
มึงเนี่ยนะ
พระเจ้าค่ะ
มึงมั่นใจว่าไอ้แผนไม่ผิด
ไม่ผิดแน่นอน
มึงแน่ใจนะ
พระเจ้าค่ะ
เฮ้ยมึงชื่ออะไรวะ
ชื่อผม
บ้านอยู่ที่ไหน
ป้าทางสามเดือน
มีพ่อไหมแม่ล่ะ
ไม่มี ตายแล้ว
มีเมียหรือยัง
ยังไม่เคยตกถึงท้องเลย
ไม่เคยตกถึงท้องเลย
ก็เขามียังไงก็ไม่รู้ไม่เคยมีเหมือนกัน
จริงนะ
เจ้าค่ะ
เฮ้ยกระต่ายมีกี่ขาวะ
สองขาวะเจ้าค่ะ
นั่นไงบ้าแล้ว กระต่ายที่ไหนมีสองขา
ทำไมอ่ะ ก็กระต่ายขูดมะพร้าวในครัวไงเรา
ฮะ กระต่ายขูดมะพร้าวในครัว
อ่า
ไอ้โง่ นี่ ใครเขาจะกระต่ายขูดมะพร้าวในครัวมาตั้งเป็นคำถามกันแล้ว
ก็ใครจะไปรู้เราเจ้าค่ะว่าพระองค์จะถาม
กูนี่กูหมายถึงกระต่ายที่อยู่ในป่า
อ้าวแล้วเกิดผมถ้าไปตอบที่กระต่ายอยู่ในป่าแล้วพระองค์มาออกความถามกระต่ายขูดมะพร้าวในครัวหน้าว่าไงล่ะ เอออย่าเรียมกันนักอย่าเรียมกันนัก
ไอ้นี่หัวแหลมไม่ใช่เล่น
ไม่ได้แหลมแต่หัวอย่างอื่นก็แหลมด้วย
อะไรอ่ะ
สายตา
เฮ้ยมึงมาดีถ้าอย่างนั้น กูอยากฟังเรื่องราวที่มึงจะเล่ามึงเล่ามาเลยโดยที่กูไม่ต้องซัก
ทำไมโดนสองขาเข้าไปไม่ซักเลยไง
มึงจะเป็นพยานไหม
เป็นมันจ้ะค่ะ
เรื่องราวเป็นยังไงเชิญเล่ามา
วันเกิดเหตุเป็นวันลอยกระทงลอยกระทงเนี่ยเป็นงานประจำเดือน
ถูก เฮ้ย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 
อะไรอีกแล้ว
เสียประเพณีเขาหมดงานประจำปี
ได้เหรอ ประจำเดือน
งานประจำปี
ลอยกระทงลอยเดือนไหน
ลอยเดือนสิบสอง
เดือนสิบลอยไหม
ยังไม่ถึง
เดือนสิบเอ็ดลอยไหม
ก็ยังไม่ถึงเนี่ย
ก็เป็นงานประจำเดือนสิบสอง
ของงานประจำเดือน
ก็ของฉัน ได้ลาพ่อพญาเดชาไปเที่ยวงานลอยกระทงนะซึ่งมีองค์พระมหากษัตริย์
เออ เสือไทย
เสือไทยเนี่ย
เป็นประธาน
เป็นประธานในงาน
กูได้ไง
พระองค์ท่านเนี่ยต้องเอาใบตองเนี่ยลงไปแช่น้ำ
เลย เอากระทงไปลอย
ไปแช่
เอากระทงไปลอย
กระทงทำจากอะไร
ทำจากใบตอง
ลอยไปแล้วเก็บขึ้นมาไหม
เก็บทำไมปล่อยไปเลย
อ่ะมันก็แช่อยู่ในนั้นนั่นแหละ
กูปวดหัวกับมึงจัง
เฮ้ยนี่
เอาไงวะ
พระองค์ท่านเสด็จไปเป็นประธานในงานห้ามทหารทุกคนเนี่ยนำอาวุธ
เออ
มีดสักเล่มเข็มสักอันติดตัวไป
ห้ามติดตัว
พอท่านก็ไปเที่ยวไปในงานนะได้ยินเสียงผู้หญิงร้องว้ายช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะอ้าวช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะอ้าวไอ้กูไม่ยอมมาถกกระโปรงกูทำไมไอ้บ้าไอ้เลวไอ้ชาติชั่ว อ้าว ผมท่านได้ยินเสียงนั้นจึงบอกไอ้แผนว่าเฮ้ยไอ้แผนเสียงผู้หญิงไม่ไหวไอ้แผนบอกเออแล้วหมอท่านบอกว่าไอ้แผนเราไม่ไปดูกันไหมไอ้แผนบอกเออเราสองคนก็วิ่งกันไปเลยอ้าว
เออ อุ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยคนร้ายหนีไอ้แสนต้องวิ่งจับตัว ได้ไง ออกพยา
เออพวกท่าน
ไหนบอกเป็นพยานได้ไง
เอออาจจะไปห้องน้ำหรือเปล่าไม่อยากค่ะ
ห้องน้ำเดี๋ยววิ่งไปนู่นแล้ว
ต้องต้องรอต้องถามมาแล้วมาแล้ว
แล้วมันจะ
อ้า เหนื่อย
ไปไหนมาวะเนี่ย
ผมเช้าวิ่งมาถึงวันอะไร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 
มามา เข้าคุกเลย ไอ้เข้าคุก
อะไร
มึงหนีกูทำไม
กูไม่ได้หนี
แล้วมึงวิ่งทำไม
กูทำบทประกอบพยานเขา
อ๋อที่มึงวิ่งรอบเนี่ยมึงทำบท
ใช่เพราะว่าเราวิ่งไปดูไง
โอ้ยสันขวานไอ้ลงมาล่าง มึงจะวิ่งทำไมเล่า มึงพูดตรงนี้มึงทำท่าทางให้ดูก็พอจะเข้าใจแล้ว
มันไม่ได้แล้วนะคะเดี๋ยวไม่เห็นภาพ
ไม่ต้องวิ่งแล้วนะ
ได้เดินก็เหนื่อยเหมือนกันแหละ
แล้วไงต่อ
พอถ้าวิ่งมาถึงเนี่ยก็เห็นไอ้แสลาวีเลยกำลังปลุกปั้มนางก็หลวงกราบปลุกปั้ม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 ใหญ่เลยนางก็หลวงกราบกำลังจะเสียท่า
เออ โอ้
ตบหน้าไอ้แสลาวีเปี้ย
ตบหน้าเปี้ย
โอ้ยชิคกี้พาย
อังกาบเป็นญี่ปุ่นเหรอ เฮ้ยนี่ใครเป็นอะไรเนี่ย
ไอ้แสนลาวีถูกตบล้มลง
อ๋อ
แสนลาวีลุกขึ้นมาได้คำรามในลำคอยังกลับมึงตบหน้ากูวันนี้มึงต้องตายไอ้แสนลาวีชักมีดออกจากไอ้พกแป๊บแล้วก็วิ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีดอะไรชักดังแป๊บ
มีดพกเนี่ย
มีดโพกชักดังแป๊บ
อ่าฮะ
สั้นยาวขนาดไหน
ทั้งต้นทั้งด้ามจะคืบกว่า
อ๋อต่อต่อ
ไอ้แสนลาวีวิ่งตามไปคนช้าก็วิ่งตามไอ้แสนลาวีไปอีกทีนึงนะพอไปถึงนางข้าหลวงกลับปุ๊บไอ้แสนลาวีไม่พูดความลำเพงเอามีดแทงนางข้าหลวงกลับ
เออ โอ้ แทงอังกาบเลย เป็นอะไรวะเนี่ย โอ้นี่อังกาบทุรนทุราย นี่ใครเป็นอะไรเนี่ย
นางหลวงกาบถูกแทงล้มลง
โอ้ยอังกาบปวดคางนะดู
ไอ้แสนลาวีพอแทงก็เสร็จปุ๊บก็ไม่รอช้าเราวิ่ง
เออ ไม่รอเลย
มองช้างวิ่งมาถึงไอ้แผนด้วยไอ้แผนไว้ไม่ต้องตามเว้ยเว้ยข้างหลังก็จำมาได้แสนลาวีแน่นอนนี่ของฉันเห็นนางหลวงกาก่อนจะบอกว่าเฮ้ยไอ้แผน
อ๋อ อืม
ผู้หญิงถูกแทงก็จะแทงมีดขาของฉันบอกให้แผนจะชักมีดออกพอแผนชักมีดออกปุ๊บตำรวจหึ่มจับตัวแผนเลย
เออ เอ้า ไอ้ผม มึงให้ความเท็จ
เท็จตรงไหนอ่ะ
ใครจับเพื่อนมึง
ตำรวจ
กูให้อีกรอบ
ลำตรวจ
ตำรวจ
ตำรวจจะถูกแล้ว
มึงแน่ใจนะอ้าวตำรวจแต่งตัวยังไง
พระเจ้าค่ะ อ้าวตำรวจก็ใส่กางเกงขายาวสีกากีใส่เสื้อแขนยาวสีกากีนุ่งทับด้วย
ถูกต้อง อ่าใช่ เออเรียบร้อย
อ่ามีหมวก
อ่ะ
หน้าหมวกมีตาพิทักษ์สันติราษฎร์
อ่ะถูก
บนบ่ามีดาวหกเม็ด
ผิดตรงนี้แหละ เขามีแค่สามเม็ด
หกเม็ด
มึงจะหกยังไงมีสามเม็ด
อ่ะ
นี่กูจะบอกให้ฟังนะ
ครับ
ตีหนึ่ง โทสองร้อยเอกที่สูงสุดมีแค่สาม
อืม
อีกสามมาจากไหนอ่ะ
ก็เขาติดสองข้างไปหกเม็ดไง
มึงนับรวมเลย
นับรวมไปเลย
แต่มึงก็ผิดอยู่ดีอ่ะ
ผิดอะไรล่ะ
ก็ตำรวจจับเพื่อนมึงแล้วมึงหายไปไหนอ่ะ
อ่าเดี๋ยวฉันด้วยความรักเพื่อเป็นห่วงเพื่อนพอเห็นเพื่อนโดนจับปุ๊บจะทำยังไงล่ะ
เออ อ่ะ
ก็มันก็วิ่งหนีไปก่อนเลย
โอ้รักเพื่อน
อ่าใช่รักเพื่อนเลยก็วิ่งหนีไปก่อนวิ่งหนีไปเนี่ย
มึงวิ่งหนี
มาดูหน้าดูหลังเนี่ยด้วยความตกใจโจรเข้าไปในร้านกาแฟเหยียบแก้วแตกไปสองโหล
อ้าว นี่เลย ให้ความเท็จตรงนี้เลย มึงเหยียบแก้วแตกสองโหลเลยใช่ไหม
เท็จ พระเจ้าค่ะ
อ้าวคนเราไปเหยียบแก้วแตกเนี่ย
อ้าว
ไอ้พวกแก้วเศษแก้วต้องบาดขามึงบาดเท้ามึง
พระเจ้าค่ะ
แล้วจะมายืนหน้าตาเฉยอย่างนี้ได้ยังไง
อ้าวก็มันจะบาปได้ยังไงละมันแก้วพลาสติก
แก้วพลาสติกแก้วกาแฟอ่ะ
อย่าไปกุ๊บกับกุ๊บกับแหมจักรจี้ตีน
ทำไมมึงดูดีจังวะแต่มึงก็ผิดอยู่ดีนะ
อ่าพี่ยังไงอะ
ใครจับเพื่อนมึง
ตำรวจ
โอ้ มึงนี่ไม่ได้ดูเลยนะ
ทำไม
ตำรวจจับที่ไหนเล่า
อ้าว
กูพระเจ้าเสือเทจับด้วยมือของกูเอง ให้ความเท็จแล้ว เฮ้ย
ก็พระองค์อะไรเป็นคนจับ
อ้าว มึงยังไงวะเมื่อกี้มึงบอกคนก็เห็นตีกันหมดเนี่ยเขาบอกมึงบอกว่าตำรวจจับ
อ่าที่หมอฉันบอกว่าตำรวจจับเนี่ยเป็นการกระทุ้งเท้า นะกระทุ้งเท้าไงเพราะว่าหมอฉันเนี่ยเป็นคนบ้านนอกไม่รู้จักว่าใครเป็นใครยศถาบรรดาศักดิ์ใครใหญ่โตขนาดไหน
กระทุ้งเท้า เออ
จึงบอกว่าตำรวจจับเขาไว้ก่อนทีนี้พระองค์บอกว่าพระองค์เป็นคนจับพระองค์ก็ยอมรับออกมาแล้วว่าพระองค์เป็นคนจับ
โอ้นี่มึงกระทุ้งเท้ากู
ข่าว
โอ้มึงฉลาดนี่หว่า
ข่าวผม
แล้วไงอีกอะ
ฮะ
มีอะไรอีกไหม
ก็พระองค์ก็ลองนึกดูดีๆสิพระเจ้าค่ะคนที่มันฆ่าคนตายสิบศพยี่สิบศพสามสิบศพเนี่ยถ้าเกิดคนฆ่ามันยังไม่ตายมันก็ต้องวิ่งหนี
เออ
ไม่มีใครมารอเฝ้าศพให้ตำรวจมาจับมันไปติดคุกหรอก
โห
คนขโมยวัวขโมยควายเนี่ยเอาใครมันจะมานั่งอยู่ในเล้าวัวเล้าควายให้เจ้าของบ้านตื่นมาจับมันไปติดคุกถูกไหมล่ะ
ก็ใช่ก็ใช่ไง
ทีนี้เรามันคอยแต่แค่เงินไง
เฮ้ย ที่กูอายทหารเขาเนี่ยพูดอะไร
ไม่ได้มันต้องมีการไต่สวนก่อน
เอางี้ มึงว่ากูจังเลยว่ากูกินเงินเนี่ย ถ้าหากว่ากูจะให้มึงเป็นตุลาการตัดสินคดีให้แผนเป็นพระเจ้าเสือไทย มึงเป็นได้ไหม เป็นกูเนี่ย
นั่งบัลลังก์เลยเหรอ
เอ้า พระเจ้าเสือไทยต้องนั่งบัลลังก์ตรงนี้ แล้วถือพระแสงเล่มนี้ในมือมึงเป็นได้ไหม
ได้พระพุทธเจ้าค่ะ
ถ้ามึงเป็นได้กูมอบให้
โอ้ จะดีเหรอพี่ค่ะ
ลองดู
อยาก
ไว้ใจได้นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดีนะ
ลงหน่อย เหลี่ยมกว้างจังเลย
ตอนนี้ เราพระเจ้าเสือไทย จะเป็นตุลาการตัดสินคดีความของในแผน
เหรอ
ทำร้ายนางขนมกาบถึงแก่ชีวิต
ฉะฉายดี
ใคร ที่ไม่เกี่ยวข้อง ขอให้ลงซะดีๆ
ไอ้ผง เดี๋ยวติดเที่ยงนะมีอะไรเรียกว่าไปเลย
ก็ลงไปเด็ด
ออกพยาเหรอ ว่าใครอ่ะ
พระเจ้าพระเจ้าเสือไทยนั่งไหนเล่า
เอ้าก็ต้องนั่งบัลลังก์ตรงนี้ไง
พระเจ้าเสือไทยต้องมีอะไร
เอามีพระแสง
พระเจ้าเสือไทยต้องนั่งบนบัลลังก์แห่งนี้
เออตรงนี้ตรงนี้
พระเจ้าเสือไทยต้องมีพระแสง
พระแสงถืออยู่ในมือ
อ้าวองค์นี้มีองค์นี้ไม่มีลงซะดีๆ
กูต้องลงไปข้างล่างเหรอ
ไปตั้ง
เอาเข้าแล้วไง ไม่น่าให้เป็นเลยมึงเออเดี๋ยวอยู่ข้างล่างก็ได้
เอาสิ ไป เจ้าหัวหมูแสนเหล่าอีเจ้าเอ๋ย
พะยะค่ะ
ในบัดดล เจ้าจงไปนำพลังแห่งข้ามาเถิด
ในปัดดน
รับด้วยเก้าพะยะค่ะ
เออแล้วเขาไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวเก้าฉันตามไปดูเองพะยะ
ตามไปดูสิ เดี๋ยวตัวพระแสงไปขายไปจำนำพอดีอะ
เออ
อพยา
เออรอสักครู่พี่ค่ะ
สติมันดีแน่นะ
ดีพี่ค่ะไว้ใจได้เป็นเด็กดี
เออลองดูสักตั้งหนึ่ง
ไม่ได้ค่ะ
เดี๋ยวท่านนี่คืออะไร
เออนี่คือบัลลังก์พระเจ้าเสือไทยพี่ค่ะ
มีบัลลังก์ส่วนตัวด้วย
โอ้โหพระองค์ตอนนี้นี่เกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแล้วพี่ค่ะ คือว่าไอ้ผงเนี่ยมันไปลื้อชุดพระองค์มาใส่แล้วพี่ค่ะ
ลื้อหมดเลยเหรอ
ลื้อหมดเลยพี่ค่ะ
แล้วอยู่ไหนวะเนี่ย
โอ้โหนี่ข้าวของกระจัดกระจายหมดเลยพระองค์
ทำไมไม่บอกมัน
บอกมาแล้วมันไม่ฟังพี่ค่ะ
โอ้ยไปลื้ออะไรวะเนี่ยฮะไอ้ผง มึงจะมันจะมากไปแล้วนะ
ไปไหนอ่ะ
จะไปเข้าห้องน้ำก็ไม่ได้ไง
คณะลูกขุนไปแล้ว เต็ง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  เต็ง
บ้าหรือเปล่าหาที่คนเดียว เฮ้ย จะก็รั่วหน้าเวทีเรา
เขาเรียกว่าปลุกคนที่หลับ
ไหนอ่ะ เออหมด
เต็ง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 
เออตายเหนื่อย
พระอาพึด พระอาพึดเต็ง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 
โอ้โหแหมสับขา
เต็ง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 
เฮ้ย ท่านแสนเราวีกลับหน้ามาดิ
ขอได้ครับองค์นั่งผิดพี่ค่ะ
รู้แล้ว
อ้าวทำไมถึงนั่งงั้นพี่ค่ะ
จับหลับไม่ทัน
มึงนั่งให้ดีหน่อยเถอะ
ก็นานหมดลูกพอดี
โอ้โห
ติงเตร ตะเลงทง
วันหลังก็จะหาอะไรเจาะไว้ตรงนั้นเลย เออนั่งดีๆหน่อย มีกุมารเนี่ย
ตอนนี้ เรามาจากเสือไทย มาประทับบัลลังก์แห่งข้า มาอีกแล้วเหรอ
อ้าวใครอ่ะเขารู้จักเหรอ
ทำมันไปบัด
โอ้โห
รปภเอาเขามาอยู่จริงๆคนคนนี้
เราจะหารับใช้เราเปล่า แต่เขาก็ไป
นะ มาอีกแล้วครับ อยู่ไหนจ๊ะ ไม่เข็ดไงเราอะไม่เข็ดไง แต่หิ้วปีกเดี๋ยวก่อน
เขาโดนหิ้วไปแล้วเหรอ
โดนไปแล้วที
เอาแล้วไปไหนแล้วคนหิ้วอยู่ไหนแล้ว
หนักเฉย
โอ้โหสั่งคนได้เว้ย ยอด
ๆเดี๋ยวเราจะบั่นคอเจ้า
มีอะไรว่าไปเลยท่าน
ตอนนี้เราได้เป็นตุลาการตัดสินคดีความของในแผนทำร้ายนายผู้โอกาสถึงแก่ชีวิต เสมียนข้ามบัลลังก์ คอยจดคำให้การของโจทก์ของจำเลยขีดค่าถือว่าเป็นโมฆะเข้าใจไหมเออยักหน้าก็ดีแล้ว อ้าว นั่งสิที่ผายทำงานละโมนอนเจียว
มีคุยกับหมอนรู้เรื่อง
เอาละ ใครเป็นโจทก์
เก่าฉันไม่ค่ะ
มาเข้าคอก
พระองค์ทำไมไปเข้าคอกพะยะค่ะ
เข้าคอกสอบสวนอะไรโง่เอ้ย ไม่รู้เรื่องรู้ราว
พะยะค่ะ
มาหรือยังล่ะเจ้า
มาแล้วพะยะค่ะ
เออ เอาละเราจะไต่สวนอย่างนี้ ตอนนี้ท่านหลังคอยจดคำให้การของโจทก์
ลิ้นเริ่มพันแล้วท่าน
โจทก์ไม่ชื่อว่าอะไร
มีชื่อว่าแสนลาวี
โจทก์ไม่ชื่อว่าแสนลาวีวันเกิดเหตุเป็นวันอะไร
เป็นวันเพ็ญกลางเดือนสิบสอง
วันเพ็ญกลางเดือนสองตรงกับแรมกี่ค่ำ
แรมสิบห้าค่ำพะยะค่ะ
ลงไปเลยเจ้าวันเกิดเหตุเป็นวันเพ็ญกลางเดือนสองตรงกับแรมสิบห้าครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงครับแต่ละวี
พะยะค่ะ
แรมสิบห้าค่ำมันลอยกระทงได้ที่ไหนหรอ มันต้องขึ้นสิบห้าค่ำข้างขึ้น
เออ
ไปเปลี่ยนใหม่
พะยะค่ะ
เออขึ้น
เออ
ยังไงเราอะฮะ ยังไงกัน ฮะ ปัดโธ
เอ้า ว่าใครอ่ะ
มันหนักอกหนักใจหรือไงล่ะถ้ามันหนักอกหนักใจเลยยังไงแล้วก็เงินที่กินเข้าไปคืนเข้าไปสักครึ่งหนึ่งก่อน
โอ้โหไอ้ผม
เจ้าเห็นหรือไม่
ผมทานพูดพูดนะ
อย่ามาดูถูกดาบกระจกข้า
พระแสง
ขอเดชะพงศ์
นะ
ขอเปลี่ยนได้ไหมพะยะค่ะ
เปลี่ยนจากอะไรอ่ะ
เปลี่ยนเป็นขึ้นพะยะค่ะ
เปลี่ยนเป็นข้างขึ้นเหรอ
พะยะค่ะ
ครับ ผมเหรอครับ ครับ เราไม่ได้รับเงินใต้โต๊ะ
เมื่อกี้มึงว่ากูใช่ไหม
เราไปเก็บสวยสาอากร
เดี๋ยวกูจะฟ้องศาลโลกแล้วก่อน
เราเก็บสวยสาอากร พี่เอาตามคนนี้ไปด้วย อ๋อคนคนไทยครับเนี่ยตามคนนี้ครับเอาไปด้วย ครับผม ครับผมของสจเอนะครับขอบคุณมากครับ
อ๋อสจขอบคุณครับ
มีรางวัลมาให้ครับ เดี๋ยวจะเล่นให้เต็มที่เลยครับ เฮ้ย เพื่อ เล่าต่อ
เฮ้ยเดี๋ยวเขาก็เอาคืนหรอกเสียงดัง
เอาผมเล่นกันเต็มที่
ขอเปลี่ยนไปขึ้นพี่ค่ะ
ไม่ได้
ทำไมพี่ค่ะ
ขี่ข้าด้วยโมฆะ เอาล่ะเล่าต่อไปวันเกิดเหตุเป็นวันเพ็ญกลางเดือนสองตรงกับแดงสิบห้าค่ำ
ใช่พี่
วันนั้นต้องมีหน้าที่อะไร
มีหน้าที่ดูแลรักษาความปลอดภัยภายในงานพี่ค่ะ
ดูแลรักษาความปลอดภัยภายในงาน
ถูกต้อง
โอ้โหก็ใหญ่เลยดิ
โอ้โหใหญ่อยู่แล้วแต่ละวีไม่อยาก
โอ้ทำอะไรก็ได้ล่ะ
ทำอะไรก็ได้อยู่แล้ว
กินเหล้าเลย
สองขวด
เบียร์
สองขวด
แม่ของ
สองขวด
ตัวลงไปเลยเจ้าหน้าที่กินเหล้าขณะปฏิบัติหน้าที่เราสองคนเสียสองคนแม่ของสองขวดโอ้โหเมาเข้าไปก็ใหญ่เลย
ใหญ่อยู่แล้ว
อย่าเมาอย่าให้เมามากนะ
โอ้โห คราวนี้แอ๊กเลย
เอออย่าเมามากจะเป็นแบบเจ้าคนนี้นะ เออเมาอะพอกรุบกริบพอ
เออเมาพอประมาณนะ
เออเมาแล้วเลยโอ้โหพกมีดเลย
โอ้สองเล่มเปิดสองกระบอก
ระเบิด
สองลูก
โอ้ตลอดไปเลยเจ้าที่พกอาวุธในวันหน้ามีดสองเล่มปืนสองบอกระเบิดสองลูกโอ้โห เอานี้ละอาวุธด้วยก็มี
โอ้โห
เมาก็เมา
สบายเลย
ก็ระหว่างทางทาง
ได้ยินเสียงผู้หญิงร้อง
ห่างกันกี่กิโล
เจ็ดกิโล
ห่างกันเจ็ดกิโลวิ่งไปดูเห็น
เห็นในแผนกำลังทำร้ายนางข้าหลวงเก่า
ทำร้ายยังไง
ใช้มีดแทง
ใช้ไม่ไหล
ใช้มีดอิโต้
แทงกี่ที
แทงหนึ่งที
เข้ากี่รู
เข้าสองรู
ก็ลงไปเลย ใช้มีดอิโต้แทงทีเดียวเข้าสองรู
เดี๋ยว แต่ละวี
เฮ้ยค่ะ
อีโต้แทงคนได้ที่ไหนอ่ะ
อ้าว
เอาที่ไหนมาเนี่ย มีดที่มันแทงคนเข้ามันต้องมีดพกมีดปลายแหลม มีดโต้หัวมันแบบนี้เนี่ย มันแทงไม่ได้
โอ้
หัวนี่มันแทงได้ที่ไหนเนี่ย เป็นไหม
เฮ้ย ยังไงกันล่ะฮะ
อะไรอีกอะ
ถ้ามันหนักอกหนักใจยังไงแล้วก็เงินที่กินเข้าไปคืนเข้าไปซะให้หมดเลย
ไอ้โหมึงจะมากไปแล้วเนี่ย กลัวไหม เออกูไม่พูดก็ได้
เรามีเพื่อน ได้แล้วกลัวกันเลย
แล้วปีไหม
อ่ะนี่เจ้านะ เจ้าชื่ออะไรนะ
ทำไม
น้องบิ๊กใช่ไหม
ทำไมครับ
มีมี มีพกทำไงอีโต้
เอ้าอีโต้ก็หัวแบบนี้ไง
โอ้โหไปเรียนรำจากไหนมาน่าทำน่าเกลียดน่าชังมากเลย
เนี่ย
อีโต้ก็ทำอีโต้นี่อีโต้อย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้
ผมจบผมเรียนนาฏศิลป์ลพบุรีมา
เออน่ะอย่างเงี้ยแถวบ้านกูเขาเรียกบักเอฟ
อะไรนะ
บักเอฟถ้าเกิดมันดูลามกไปก็มีคำที่น่ารักอีก
โอ้พี่ อะไรอ่ะ
หมกกก
ว่าพอที่บักเอพอแล้ว
อ่า หมดคำให้การหรือยัง
อีกหลายชื่อ
หมดแล้วพี่ค่ะ
ออกจากคอกไปได้
พี่ค่ะ
ใครเป็นจำเลย
กระหม่อมฉันไม่อยากค่ะ
มาเข้าซอง
ขอได้ช้าพงทำไมจะเลยไปเข้าซองพี่ค่ะ
อ่ะจบจำเลยก็อยู่คนละที่นี่อยู่ใกล้กันได้ก็ตีกันไปหาแล้ว เอาเร็วเข้า
เดี๋ยวชวนเมียรักกลับบ้าน
ทำไม่ได้ ถวายบังคมพระยาค่ะ ลูกเสือค่ะ
เออเขาเป็นไรอ่ะ ไปไง จำเฮาได้บอก ไม่ใช่อื่นไกล นะ คุ้นคุ้นกัน เออนี่มาแต่ก็มีเอ๊ะ มีเรื่องหนักอกหนักใจยังไงแล้วก็นะ เราพอจะช่วยเหลือได้เราก็จะช่วยเหลือ เพราะเราไม่ใช่อื่นไกลเราเป็นไผ่พงศธร
อะไร
คนบ้านเดียวกัน เรื่องนะเรื่อง
โวยวาย
ยายละแกอะ
ทำไมอ่ะ
อะไรเออ อยู่ในเมืองกี่ปีแล้วเราอะ
โอ้ยหลายสิบปีแล้ว
หลายสิบปีแล้วเป็นแค่ออกพยา
ไม่
ข้ามาเมืองแป๊บเดียวหน้าเจ้าเขาแล้ว
เอาทำงาน
พูดอะไรหน้าเตอร์
เฮ้ย เดี๋ยวคอยพยักหน้าอย่างเดียวนะเดี๋ยวเราช่วย
พยาค่ะอย่างเดียวเลยนะ
ตอนนี้ จะเป็นการไต่สวนจำเลย จำเลยมีชื่อว่าในแผน
พยาค่ะ
อยู่บ้านนอกขอกนา
พยาค่ะ
เข้ามาในเมือง ก็หาได้รู้ไหม
พยาค่ะ
ว่ามีงานอะไร
พยาค่ะ
จึงอยากรู้อยากเห็น จึงลาพ่อพญาเดชา ไปเที่ยวงาน ไปเที่ยวงาน ได้ยินคำว่าของพ่อ ว่าเอามีดสักเล่มเข็มสักอันติดตัวไป ด้วยความเป็นบ้านนอกก็ทำตาม
พยาค่ะ
ไประหว่างกลางทาง
พยาค่ะ
ได้ยิน
พยาค่ะ
ร้องหวีด
พยาค่ะพยาค่ะ พยาค่ะ
ว้าย อยากให้เป็นจังหวะจากโคนเลย
พยาค่ะ
แน่ เดี๋ยวมันมันท่องเร็ว ไม่มีจังหวะจากโคนรู้เรื่องราว ทำเป็นไหมฮะ ไม่เป็นเหรอเดี๋ยวทำให้ดู พยาพยาค่ะอ่ะพยาพยาเออพยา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 ค่ะค่ะ นี่อ่อนนะมึง ทำอะไรตอบมาแล้วกัน
พยาค่ะ
ลบไปเมื่อกี้ทำไง
ขอให้ช้าพง
ฮะ
ลองทำไมลบได้พี่ค่ะ
อ้าวก็กูเป็นเจ้า เมื่อกี้นี้มันเขียนไม่มีสระอี เลยลบหมด เอาละ จำเลยมีชื่อว่าอะไร
แผนพะยะค่ะ
จำเลยมีชื่อว่าแผนวันเกิดเหตุเป็นวันอะไร
เป็นวันเพ็ญกลางเดือนสิบสอง
วันเพ็ญกลางเดือนสองตรงกับแรมสิบห้าค่ำวันนั้นต้องมีหน้าที่อะไร
ขึ้นสิบห้าค่ำพะยะค่ะ ไปเที่ยวเล่นงานลอยกระทง
พบ